สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมเกนจอห์นสันครับอดีตนักเตะ Liverpool ได้ออกมาพูดถึงคาเซมิโร่โดยเกนจอห์นสันกล่าวว่าคาเซมิโร่ครับไม่สามารถยกระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โดยปัจจุบันครับคาเซมิโร่ลงซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดว่าในเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันเขาอาจจะเป็นตัวสำรองนั่นเองโดยเกนจอห์นสันนะครับได้ออกมาวิเคราะห์ว่าเขายอมรับว่าคาเซมิโร่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาผ่านการคว้าแชมป์มามากมายมันเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ไม่ดีเพียงแต่ผมสงสัยเกี่ยวกับตัวเขาผมคิดว่าคาเซมิโร่ยังไม่ใช่นักเตะที่แมนยูไนเต็ดต้องการในตอนนี้เขาสามารถ control ในแดนกลางได้เขาทำได้แค่ยืนชะลอเกมของคู่ต่อสู้ในแผงหลังเท่านั้นผมคิดว่ามันไม่เพียงพอสำหรับแมนยูไนเต็ดเขาทำแบบนั้นได้เพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมีแต่นักเตะชั้นยอดที่ช่วยเหลือเขาทำให้เขามีหน้าที่แค่ตัดเกมหรือแย่งบอลแต่ที่แมนยูไนเต็ดเขาอาจจะต้องรับหน้าที่ทั้งหมดซึ่งเขาเพียงคนเดียวอาจจะไม่น่าทำแบบนั้นได้การมีประสบการณ์ในระดับสูงมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมแต่ถ้าจะบอกว่าเขาจะมากู้วิกฤตของแมนยูแล้วก็เขาเพียงคนเดียวผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากจนเกินไปก็เป็นคำกล่าวของเกนจอห์นสันนะครับอดีตนักเตะของ Liverpool นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย